ประเด็นที่ห้านะฮะก็คือ ประเด็นเรื่องการเพิ่มค่าตั๋วนะฮะ อันนี้เนี่ยคือบอกตรงว่าระหว่างวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าใครติดตามข่าวสารเนี่ยผมก็จะโพสต์ใน Facebook ตีลังกาดูหนังอยู่เสมอเรื่องของค่าตั๋วที่เพิ่มขึ้นอย่างผิดวิสัย นะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยล่าสุดเนี่ยผมไปดูหนังที่ผมไปดู Wrath of Man นะฮะ Wrath of Man แล้วก็ดู No Time to Die ที่ Major รัชโยธินนะครับก็เลยมีโอกาสลองไล่ๆเช็คดูว่าเฮ้ย ที่นั่งเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างวะนะครับที่นั่งแต่ละที่ของแต่ละที่มันราคาเท่าไหร่บ้างนะครับผมก็ไปเช็คหลายๆเว็บนะไอ้ไปเช็คที่ตู้เลยแล้วก็ไปถ่ายรูปมานะครับก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะราคาที่เมเจอร์รัชโยธินนะนะครับ Suicide Squad น่ะอยู่ที่สองร้อยสามสิบบาท ในขณะที่ผมก็เริ่มไปเรื่องดู Black Widow ครับ Black Widow อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทแปลว่า base จริงๆของโรงหนังโรงนี้อยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทนะ แต่พอ พอเป็นหนังเรื่องอื่นอย่าง Black Widow เนี่ยก็บวกไปยี่สิบบาท ผมก็ลงไปดูต่อ No Time to Die เนี่ยก็แบบเดียวกับ Black Widow เลย ก็คือบวกไปยี่สิบบาท นะครับเรื่องต่อไปอย่าง ShangChi เนี่ย ผมช็อกนะครับ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนที่ผมไป ShangChi ว่าเฮ้ย เรารู้ base ของที่เนี่ยสองร้อยสามสิบบาทนะ เรารู้ว่าโอเคถ้าเป็นเรื่องอื่นมันบวกอีกยี่สิบมันบวกยี่สิบบาทเป็นสองร้อยห้าสิบบาท แต่พอเป็น ShangChi ครับตู้ม บวกยี่สิบบาท แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน base ภาวะปกติเนี่ย ShangChi เนี่ยที่เมเจอร์รัชโยธินนะ บวกไปอีกสี่สิบบาทเฉยๆเลย ถามว่า ShangChi ยาวมากมายอลังการอะไรก่อนเรื่องอื่นมันก็ก็อยู่ที่สองชั่วโมงนิดๆซึ่งหนังยุคนี้มันก็เกือบสองชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะ จะพูดถึงเรื่องทุนสร้างไหมมันก็มันก็พูดได้ว่าทุนสร้างของ ShangChi เนี่ยน้อยกว่า Black Widow แน่ๆผมจำ No Time to Die ไม่ได้นะแต่ผมการันตีได้เลยว่า ShangChi เนี่ยไม่เท่า Black Widow แน่ๆเพราะ Black Widow เนี่ยสองร้อยล้าน ShangChi เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ แปลว่าเฮ้ยมันใช้ทุนสร้างน้อยกว่าจริงๆแล้วทุนสร้างน้อยกว่า Black Widow ก็ต้องหักเงินน้อยลงสิ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ย ต้อง ต้องเป็นขนาดนี้ต้องเป็นแบบเฮ้ยบวกเยอะขนาดนี้ซึ่ง ตอนสี่สิบบาทเนี่ยผมช็อกผมช็อกระดับหนึ่งแล้วนะผมช็อกแบบ ไอ้เหี้ยแม่งแม่งขนาดนี้เลยเหรอวะ เราก็เลยไปดูเช็คโรงอื่นด้วยครับ เช็คโรงอื่นลองไปดูที่ เอส เอฟ เอส เอฟ เนี่ยผมไม่ได้ไปนะ นะครับผมไม่ได้ไปเองนะครับแต่ผมจะอาศัยเช็คในเว็บ นะครับโรงหนังแถวบ้านเลยรัชเซ็นทรัลรามอินทราเป็นโรงหนังเล็กๆครับปกติผมจะไปดูหนังก็บางทีผมไปดูที่นี่ นะครับบางทีก็ถ้าอยากได้คุณภาพเสียงที่มันดีกว่าผมก็จะไปเซ็นทรัล ลาดพร้าวหรือบางทีก็ไปเมเจอร์รัชโยธินแล้วแต่ส่วนใหญ่เมเจอร์รัชโยธินคือจะดู IMAX นะครับ ก็อ่ะลองดูเซ็นทรัลรัชดาไอเซ็นทรัลรามอินทราแถวบ้านผมเนาะ ก็เจอว่าโอเค Free Guy หนึ่งร้อยแปดสิบบาทซึ่งโรงเนี้ยมันเป็นโรงที่ถูกอยู่แล้วนะฮะอันนี้ผมรู้อยู่แล้วมันถูกกว่าที่อื่นอยู่แล้วเพราะมันมันไม่ใช่โรงใหญ่ๆไม่ได้มีระบบเสียงที่ดีอะไรมันก็เป็นแบบโรงเล็กๆร้านชานเมืองเล็กๆหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ผมก็เลยเอ้ย ShangChi เท่าไหร่วะผมอยากรู้ ShangChi แม่งดีไปสองร้อยสามสิบ แปลว่าจากที่เมเจอร์ base สองร้อยสามสิบนะที่รับเซ็นทรัลเอ่อเมเจอร์รัชโยธิน บวกไปสี่สิบบาทใช่ไหม เซ็นทรัลรามอินทราโหดกว่านะครับเอ้ยเซ็นทรัลรามอินทราโหดกว่าในการที่ base คือหนึ่งร้อยแปดสิบจริงๆแล้ว บวกแม่งห้าสิบบาทเลยเป็นสองร้อยสามสิบบาท ตอนแรกผมคิดโอ้โหตอนแรกผมเขียนข่าววันนี้นะผมเขียนข่าววันนี้นะผมคิดว่าเออ นี่แหละสูงสุดแล้วห้าสิบบาทไอ้เหี้ยยี่สิบบาทแม่งผ่านมาแล้วสี่สิบบาทแม่งผ่านมาแล้ว ห้าสิบบาทมันผ่านมาแล้ว มาดูมาสุดท้ายครับที่ผมแบบไอ้เหี้ยเป็นไปได้เหรอวะ คือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รังสิตครับ อันเนี้ยมีคนบอกผมว่ามันขึ้นโหด ผมก็ไม่ว่าเช็คจนวันนี้ผมได้เช็คครับ แล้วมันโหดจริงครับ เดี๋ยวผมพยายามมีแป๊บหนึ่งนะผมขอการกราฟิกก่อน เพื่อคุณจะได้เห็นนะอ่ะ อันนี้ Free Guy นะเดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวมันมันจะได้เห็นตัวเลขชัดๆอันนี้ Free Guy นะครับ ผมจะดูราคาเนาะ Free Guy เมเจอร์รัชโยธินนะครับลง แปดนะ สองร้อยยี่สิบบาทผมผมดูตัวถูกสุดเป็น base นะครับสองร้อยยี่สิบบาท คุณดู Shang-Chi ฮะ สองร้อยยี่สิบบาทนะ พอคุณดู Shang-Chi สองร้อยเก้าสิบบาทครับ นี่คือความรู้สึกผมผมเห็นครั้งแรกผมนิ่งอย่างเลย มันเป็นไปได้เหรอวะที่เราจะบวกราคาเพิ่มถึง เจ็ดสิบบาท ทั้งที่ต้นทุนคุณก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นน่ะต้นทุนคุณเท่าเดิมอ่ะ แต่คุณบวกเงินขึ้นเจ็ดสิบบาท คือถ้าใครจำกันได้ดูเทปที่ Black Widow นะผมบอกทุกคนแล้วนะว่า ถ้ายี่สิบบาทเรายอมจ่ายได้นะสี่สิบบาทเรายอมจ่ายได้นะ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทเก้าสิบบาทวันนี้มันเพิ่มเจ็ดสิบบาทแล้วนะครับ เพิ่งเพิ่งเพิ่งพูดไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วมั้งว่าเดี๋ยวมันก็เพิ่มอีกสี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยหนึ่งอะผมรู้สึกว่ามันน่าจะเกิดขึ้นนะแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอนาคตอันไกลประมาณปีนึงหรือสองปีมันน่าจะทำแบบนี้ แต่มันไม่ฮะ มันเลือกที่จะทำวันนี้เลยเราเห็นภาพนี้ ในโรงเมเจอร์ รัชโยธินนะฮะเจ็ดสิบบาทมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ผมก็เลยลองว่าเออ มันมันเกิดแบบนี้กับต่างประเทศหรือเปล่าวะผมผมคิดนะผมก็เลย ไม่อยากจะไป search ไกลไม่อยากจะไป search แบบเมืองนอกนู่นนั่นนี่เอาใน Southeast Asia ของเราอ่ะ มันเกิดขึ้นหรือเปล่าผมก็เลยตัดสินใจที่จะไป search โรงหนังของสิงคโปร์นะครับซึ่งผมเนี่ยไม่ไม่ไม่รู้นะว่าโรงหนังมันดีไม่ดียังไงผมใช้เทคนิคว่าอยู่ที่เดียวกันอยู่ในแพ็คเดียวกันก็เลยเราเราเอาราคาถูกสุด นะครับนี่คือราคาสูงนี่คือตัวเลขของของสองที่นั่งของดูนอยู่ที่หกสิบเหรียญสิงคโปร์ หกสิบจุดห้า เหรียญสิงคโปร์ ผมก็เลยเอองั้นเราเปิด ShangChi ดู ปึ้ม ก็เท่ากันนะครับอันนี้คือบางคนบอกเฮ้ยรูปเดียวกันวะพี่ไม่ใช่นะครับ เป็นรูปของดูนรูปหนึ่งรูปของ ShangChi รูปหนึ่งแต่ค่าเราที่เห็นป่ะ มันเท่ากันครับมันถูกครับ หกสิบเหรียญสิงคโปร์เท่ากัน แปลว่าอะไรแปลว่านี่คือเทคนิคของค่ายหนังหรือเปล่าที่ทำแบบนี้อ่ะ ผมคิดว่าเฮ้ยมันเป็นที่ค่ายหนังมันไปกดดันโรงหรือเปล่าให้ทำแบบนี้หรือเปล่าวะ ผมก็ไปเจอทวีตหนึ่งนะครับของคุณ Starlord โฟร์ เค บอกว่าเมื่อวานไปดูหนังที่เซนจูรี่ อนุสาวรีย์คนน้อยแบบมากๆค่าตั๋วไม่ค่อยแพงเทียบกับเครือใหญ่ติดรถไฟฟ้าคุณภาพไม่ได้น่าเกลียดตามมาตรฐานโรงหนังเลยแต่คนดูน้อยจนเมื่อวานเกือบไม่ได้ดูศูนย์เจ็ดแล้วเพราะไม่ถึงขั้นต่ำการเปิดโรงโชคดีที่มีคนมาซื้อเพิ่ม เลยได้ดูแต่ก็นะลองพิจารณาดู ก็แสดงว่าก็ยังมีโรงหนังเมเจอร์ฮอลลีวูดอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะนะครับฮอลลีวูดยูสักอย่างก็เหมือนกันนะก็คือเขาก็อยู่ในราคาที่ที่ไม่ใช่ราคาแบบแบบเนี้ย คือผมอะ พูดกันตามตรงนะ ผมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับกับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าอันนี้อีกอย่างหนึ่งกันแล้วกัน เอ่อเดี๋ยวไปก่อนไปความรู้สึกผมนะมีคนนึงใน Twitter ไอ้ใน Facebook เวลาผมลงพวกนี้เขาจะมาบอกว่า บวกเพิ่มยี่สิบครับไม่ใช่เจ็ดสิบอ่าพูดถึงรังสิตเนาะผมว่าทำไมขึ้นเยอะจังอ่ะในรูปขึ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่คร่าวๆที่เขาอยากจะบอกเลยคือ เฮ้ยผมเอาราคาวันธรรมดา ของหนังเรื่องนึงไปเทียบกับราคาหนังของหนังวันหยุดเขาบอกว่าถ้าเทียบกันราคาหนังวันหยุดกับหนังวันหยุดเนี่ย มันจะไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะเขาบอกว่ามันไม่ถึงเจ็ดสิบบาทหรอกครับพี่ ซึ่งเฮ้ยผมเข้าใจ ผมเข้าใจ แต่ point ของผมอะ point ของผมจริงๆนะ คือทำไมหนังมันต้องขึ้นตั้งแต่วันหยุดวะ คิดดูไหม ทำไมค่าตั๋วหนังวันหยุด มันถึงได้แพงกว่าค่าตั๋วหนังวันธรรมดา เราต้องเราต้องเริ่มเราต้องสตาร์ทที่ตรงนี้ก่อนนะ เพราะไม่งั้นเราจะคุยกันต่อไปไม่ได้ ทำไม ShangChi ถึงได้มีค่าตั๋วมากกว่า Free Guy ทำไม ShangChi ถึงมีค่าตั๋วสูงกว่า Guy เอ่อมากกว่า No Time to Die มากกว่า Black Widow คำถามมันคือคำถามนี้คำถามและคำตอบคำคำตอบคือคำตอบเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือหนังบางเรื่องทำไมถึงได้มีค่าตั๋วแพงกว่าเรื่องอื่นมันคือ demand ครับ มันคือความต้องการจะดูหนังเรื่องนั้น มันคือความต้องการจะดูว่าเฮ้ย โรงหนังเขารู้ว่า คนต้องดูวันเสาร์อาทิตย์ คนต้องดูวัน หนังเรื่องนี้มากกว่าหนังเรื่องอื่นเขาก็เลยเพิ่มค่าตั๋วให้คุณ เขาเพิ่มเจ็ดสิบบาทนะครับ เขาก็รู้ว่าคุณจะไปดูมันอยู่ดี เขาเลยกล้าเพิ่ม ถามว่า เขา operate วันธรรมดากับ operate เนี้ยต้นทุนมันเพิ่มขึ้นหรอ ต้นทุนไม่ได้เพิ่มนะครับต้นทุนเท่าเดิม ถามว่า ฉาย ShangChi วันวันจันทร์กับฉาย ShangChi วันเสาร์อาทิตย์ ShangChi มันจะยาวขึ้นหรอ ทำรอบได้น้อยลงหรอเปล่า เท่าเดิม แต่เขารู้มันมี demand มากกว่าเพราะวันไหนคุณรู้ demand มากกว่ากูก็เพิ่ม นึกออกไหม คือมันไม่ผมไม่เอาวันเดียวกันมาเทียบกันเพราะว่า คำตอบของคำถามเลยคือมันไม่ควรเพิ่มมาเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วมันควรจะเท่ากันทุกวัน แล้วถ้าวันไหนอยากจะ ให้คนดูเข้ามาเยอะคุณก็ลดราคาค่าตั๋วสิแต่ตอนนี้คืออะไรรู้ไหมคือเพิ่ม ค่าตั๋วธรรมดาก็อ่ะลดวันพุธแต่วันอื่นกูมาเพิ่ม เพราะอะไรเพราะเขาคิดว่าเราจ่ายได้ เพราะไม่มีใครโวยวายไม่มีใครพูดไม่มีใคร ทำให้รู้สึกว่าคำแบบนี้มันน่าเกลียด ทำแบบนี้มันไม่ควรทำ มันไม่มีคนด่ามันไม่มีคนพูด ตรงนี้ขึ้นมาแล้วมันก็เลยกลายเป็นเลยตามเลยกลายเป็น normal อ่ะกลายเป็นความคิดว่าเฮ้ย ขอโทษ โทษทีกลายเป็นความคิดว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยดูหนังเสาร์อาทิตย์มันต้องแพงกว่าวันธรรมดาดิวะ โดยไม่คิดว่าไอ้เหี้ยทำไม ทำไมมันดูหนังวันเสาร์อาทิตย์มันถึงได้แพงกว่าวันธรรมดาวะมันมันผิดไปแล้วอ่ะ คือผมแบบเฮ้ยผมเข้าใจคนที่เขามาเถียงนะเพราะเราโดนสังคมโดนรูปแบบโดนกรอบมาบีบจนเรา มันกลายเป็นเรื่องธรรมดาของเราไปแล้วที่วัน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 เสาร์อาทิตย์มันถึงได้แพงกว่าทั้งที่ความจริงแล้วมันควรจะเท่ากันทุกวันเพราะต้นทุนมันไม่ได้มากขึ้น ต้นทุนมันเท่าเดิม นึกออกไหม คือผมว่าอยากจะอยากจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยเราเรา เราต้องออกจากนอมแล้วเราเริ่มต้องมองว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะขึ้นป่ะวะ แต่ท้ายที่สุดนะ ท้ายที่สุดนะ ถามมันขึ้นได้ไหมมันขึ้นได้นะครับ เพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่ปัจจัยสี่ เขาบอกคุณก่อนว่าเขาจะขึ้นเขาก่อนจะขายคุณเขารู้อยู่แล้วเขาจะขึ้น หนังมันมีทางเลือก ผมเมื่อเทปที่แล้วผมด่าไปเยอะมากนะ เรื่องเงินอะไรต่างๆเนี่ยผมเข้าใจนะ แต่อย่างที่บอกหนังเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ปัจจัยสี่เขาขึ้นได้ เพียงแต่ผมอยากจะให้รู้ว่า ไอ้วิธีการแบบนี้ มันถูกกฎหมายนะครับมันถูกกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ แต่แม่งเหี้ยครับ แค่นั้นเอง มันถูกกฎหมายครับ มันเหี้ยแค่นั้นเอง แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำครับ คุณจะขึ้นค่าตั๋วไปได้ขนาดไหนผมผมอยากรู้จริงมันจะขึ้นค่าตั๋วไปได้ขนาดไหน ผมมีคนรู้จักที่แบบชอบดูหนังมากนะแต่ค่าตั๋วหนังแพง สองร้อย สามร้อย สามร้อยทั้งวันไอ้เหี้ยทำงานทั้งวันได้ตังค์สามร้อยมึงจะดูหนังสามร้อยอ่ะ แล้วไปดูหนังที่โรงเฮ้ยมันไม่ใช่มีแค่ค่าค่าตั๋วนะ ค่าเดินทางล่ะ ค่าเสียเวลาล่ะค่ากินข้าวล่ะ มันมีตามมานะผมเนี่ยเป็นคนประหยัดนะ แล้วไปไปคนเดียวเนี่ยผมก็กินข้าวข้างทางก่อนแล้วค่อยไปไปดูหนังเลยนะเมื่อก่อนตอนที่แบบว่ายังเด็กๆตอนที่แบบไม่ค่อยมีเงินเงินน้อยกว่านี้ผมก็กินข้าวจากบ้านก่อนแล้วก็ไปดูหนังคือไปดูหนังเสร็จกลับ ในวันนั้นมันร้อยกว่าบาทด้วยนะแต่วันนี้สองร้อย สามร้อยผมเจอเพื่อนที่รู้จักหรือแบบคุยใน Facebook เฮ้ยไม่มีตังค์ไปดูอะ แต่พอมันผมเห็นเริ่มเห็นค่าตั๋วเริ่มเมื่อก่อนผมไม่ได้คิดอะไรแบบนี้นะเพราะว่าเราก็ดูแถวบ้านเราก็ใช้โปรโมชั่นตลอดหรือก็เหลือร้อยนึงสองร้อยเราก็รู้สึกมันแพงนะแต่เราก็มันก็มันก็เพื่อสิ่งที่เรารักก็จ่ายได้ใช่ไหม แต่พอเราคิดว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีโปรโมชั่นเราไม่ได้มีนู่นนั่นนี่สามร้อย สองร้อยมันมันก็คือราคาที่สูงมาก ตอนนี้โรงหนังก็คือเหมือนทำตัวแบบ ว่าฉันจะขึ้นหนังเรื่องเนี้ยคุณไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไรก็เหมือนแบบ ผลักไสคน ที่กลายจากที่โรงภาพยนตร์มันกลายเป็น ความบันเทิงของแมสที่แบบคนหมู่มากจริงตอนนี้เขาก็เริ่มจะผลัก ผลักคนที่เฮ้ยดูไม่ไหวว่ะเศรษฐกิจไม่ดีไม่ค่อยมีตังค์อ่ะไม่ดูแล้วกัน แล้วด้วย แล้วด้วยโลกที่แบบ ของเถื่อนมันง่ายอ่ะนึกออกไหมของเถื่อนมันง่ายอ่ะ มันหาง่ายมากนะคือผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เสพนะ แต่มันต้องก็ต้องยอมรับความจริงของเถื่อนมันง่ายเขาก็ผลักไสคนเหล่านั้นให้ไปหาคนของคนเถื่อน ผมไม่ได้บอกว่าการดูเถื่อนมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะแต่ว่าตอนนี้โรงหนังพยายามจะผลักคนเหล่านั้นไป ไปสู่ทิศทางนั้น อย่าง ShangChi เนี่ยโอเค คุณอยากเพิ่มเจ็ดสิบบาท มันมีคนยอมจ่ายแหละคนแบบผมอะคนแบบผมอะ ผมอยากดูในโรงภาพยนตร์น่ะ ผมก็ต้องยอมจ่ายผมอยากดูอะ เออผมอยากดูอะผมก็ต้องยอมจ่ายอย่างผมผมจ่ายได้ แต่ถามว่าผมรู้สึกมันแพงไหมผมรู้สึกมันเป็นค่าใช้จ่ายที่แพงไหมผมรู้สึกนะแต่ผมโอเคผมจ่ายผมรักหนังผมชอบดูหนังผมอยู่ในโรงผม Love Cinema Experience ผมยอมจ่ายแต่ถามว่าผมรู้สึกว่าผมโดนเอาเปรียบผมรู้สึกว่าผมโดนโกงผมรู้สึกไม่โดนโกงหรอกโดนเอาเปรียบผมรู้สึกว่ามีคนมาทำเหี้ยใส่ไหมผมรู้สึกนะ คือถ้าสำหรับผมนะถ้าคุณ แม่งทำระบบหนังใหม่ทำระบบจอใหม่เป็นแบบจอใหญ่ ระบบเสียงใหม่ปรับปรุงระบบเสียงนู่นนั่นนี่แล้วคุณเพิ่มค่าตั๋ว ที่โรงนั้นผมโอเคนะ อย่าง IMAX เนี่ยผมก็จ่ายนะ อย่าง IMAX ผมใช้ M-Pass นั่นมันต้องจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบผมก็โอเคจ่ายจ่ายดูกี่ครั้งก็จ่ายจ่ายจ่ายคือคือรู้สึกว่ามันมันมันคุ้มค่าเพราะมันมีระบบที่พิเศษมันมี มันมี experience ที่มันพิเศษอ่ะมันไม่ใช่แค่โรงหนังธรรมดา ที่ไปดู ShangChi ผมดู Sigma นะฮะที่เป็น Dolby Atmos ของ ของไอเนี่ยเขาก็ดีดมาจาก ผมซื้อตั๋วสามร้อยกว่าบาทอะ จากตั๋วหนังสองร้อยต้นๆไม่ถึงสองร้อย สองร้อยห้าสิบเนี่ยผมยอมจ่ายเพราะอะไรเพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นมันเป็น experience มันพิเศษมันมันใหม่ นี่หรือเปล่าคือเป็นสิ่งที่ควรจะควรจะทำหรือเปล่าในในฐานะของโรงหนังคือเฮ้ย เราเราให้ experience ที่ใหม่พิเศษโอเคกูขึ้นไปขึ้นค่าตั๋วตรงนั้น แต่อะไรที่เป็น baseline สำหรับคนที่เฮ้ยเขาอยากจะเสพความธรรมดาเขาอยากดูหนังเขาอยู่ความเดิมมันก็ควรจะเหมือนเดิมหรือเปล่า มันไม่ใช่แค่ไอ้เหี้ยโรงกูไม่มีเหี้ยอะไรกูทำอะไรเหมือนเดิมกู up ค่าตั๋วไปเรื่อย up ค่าตั๋วไปเรื่อยมึงอยากดูมึงก็ต้องจ่ายมึงไม่อยากดูมึงก็ไม่ต้องจ่าย แบบนี้หรือเปล่าคือผมรู้สึกว่า มันมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้มันควรที่จะ มันควรจะทำให้คนเข้าถึงภาพยนตร์คือคุณอยากจะให้โรงภาพยนตร์ว่ามีกำไรคนไม่ดูเถื่อนแต่ว่าคุณเพิ่มค่าตั๋ว ทุกๆครั้งที่คุณมีโอกาสทุกๆครั้งทุกๆเรื่องทุกสัปดาห์ที่จะเป็นหนังที่จะมีคนดูเยอะคุณคุณแทงเขามิดด้ามอ่ะใช้มีดแทงเขามิดด้ามแล้วคุณบอกเอ้ย มึงเดินมึงไม่มึงไม่หากูทำไมแต่ทุกครั้งที่เขามาหาคุณน่ะเขาอยากเดินมาหาคุณคุณมีดแทงเขาปักปักปักบอกว่าเฮ้ยมึงดูเถื่อนทำไมมึงไม่รับผิดชอบทำผิดกฎหมายแต่ทุกครั้งที่เจอกันคุณแทงเขายับ ผมว่ามันก็ <laughs> มันก็ดูจะไม่ไม่ค่อยมีสมเหตุสมผล สักเท่าไหร่นะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งซึ่งผมว่าผมไม่ค่อยอยากที่จะหยิบมาหยิบมายก มาเป็น Facebook แบบตรงไปตรงมานะเพราะว่าค่อนข้างจะเกรงใจคนที่เขาบอกเขาบอกว่า พี่ ไม่ได้เครดิตหรือเปล่า เห็นไหมเอาเอามีมันมีส่วนลดมันมีนู่นนั่นนี่มันมี ใช้บัตร M-Gen M-Pass ก็ได้นู่นนั่นนี่ จริงครับ ถูกต้องครับใช้ได้ แต่ M-Gen M-Pass อะไรพวกนี้คุณก็ต้องจ่ายเงินไม่ใช่หรอคือมันไม่ใช่ว่าผมเดินไปแล้วผมอ่านมีปุ๊บผมไปใช้ได้เลยคุณก็ต้องจ่ายเงิน จ่ายเงินไปอยู่แล้ว โอเคมันถูกลงแต่แต่ถามว่า เราจำเป็นต้องจ่ายเงินเพื่อไปเป็นคือคุณใช่ปะเขาทำโปรโมชั่นพวกนี้เขาไม่ได้ทำมาเพราะเขาใจดีอะนึกออกไหมเขาทำโปรโมชั่นโปรโมชั่นพวกนี้มาเพื่อที่ คุณมี M-Pass ใช่ไหมคุณจ่าย M-Pass ไปแล้วสามร้อยใช่ไหม แล้วเขาบอกคุณว่าเนี่ยถ้าผมผมผมวันนี้สมมุตินะผมเป็นค่าย M-Pass เนี่ยผมสมมุติผมเป็นเมเจอร์ผมบอกเฮ้ยผมขอเพิ่มตังค์ตั๋วหนัง ShangChi ร้อยนึงดิ คุณจ่ายตังค์ไปแล้วสามร้อยอ่ะ คุณจะไปอีกค่ายนึงเพื่อจะไปซื้อตั๋วหนัง ในราคาที่เกินกว่าหนึ่งร้อยบาทที่คุณต้องจ่าย ShangChi ไหมล่ะ คุณก็ไม่ใช่ไหมคุณก็ต้องคุณก็ต้องดูที่นี่เพราะคุณจ่ายตังค์ไปแล้วอ่ะ คือถ้าคุณไม่ได้เป็นคนบ้าแบบผมที่แบบไอ้เหี้ยกูอยากดูโรงให้มันดีที่สุดในรอบหนังที่มันสามารถให้ได้ คุณก็ต้องไปเลือกดูที่นี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเป็น strategy ครับ ไอ้นี่คุณจ่ายตังค์ เอ็ม เจน มาอ่ะหนึ่งร้อยบาท ผมไม่รู้ปีละเท่าไหร่อ่ะปีละหนึ่งร้อยบาทเงี้ยแปลว่ามันก็เป็นการันตีว่าคุณจะมาต้องมาดูหนังที่นี่เพราะคุณจ่ายเงินตรงนี้ที่นี่ไปแล้ว มันเป็น strategy มันเป็นวิธีการอยู่แล้วครับ แต่ที่ผมอยากจะคุยเลยคือ คือการตั้ง baseline ที่มันอยู่ตรงนี้แล้วคุณก็เพิ่มลดอะไรที่มันไม่มีมาตรฐานอะไร ไม่มีเหตุผลอะไรนอกจากว่าคุณละโมบคุณโลภคุณมองเห็น demand ที่มันเผชิญมาก คุณก็อัดเต็มที่คุณอยากมึงอยากไม่อยากจ่ายมึงก็ไปดูที่อื่น ยิ่งเป็นโรงหนังที่อยู่ในพื้นที่ที่ไอ้เหี้ยกูไม่มีคู่แข่ง มึงจะเพิ่มเจ็ดสิบบาทก็ไม่มีคู่แข่งไงนึกออกไหมพอไม่มีคู่แข่งแล้วมึงจะเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้ ผมเลยจะบอกทุกตั้งแต่เทปที่แล้วว่าระวังนะ ใช้ M-Pass มาเนี่ย มันจะบวกคุณไปเรื่อยๆห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยแล้วมันแล้วมันแล้ววันนี้เราเห็นชัดๆว่ามันมันเกิดขึ้นแล้วนะฮะอาจจะไม่ได้พูดถึงกรณี M-Pass นะแต่พูดถึงกรณีว่าเขาอยากจะบวกเพิ่มเจ็ดสิบอะค่านู่นค่านี่ค่านั่นเขาก็บวกมาได้ครับถ้าเขาอยากจะทำผมรู้แหละว่าเพจผมเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพจใหญ่หรือเป็นเจ้าใหญ่หรือเป็นมี power อะไร ที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรอกผมก็พูดไปนั่นแหละคนร้อยสองร้อยคนดูผมก็อะรู้ก็อาจจะไปพูดกับเพื่อนต่อก็นิดหน่อยถ้าเทียบกับอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นที่แบบเป็นวงการหนังใหญ่ๆทำไมเขาถึงไม่พูดกันก็ต้องยอมรับ ว่าคนเหล่านั้นเขาก็อยู่ได้ด้วยเมเจอร์อยู่ที่ เอส เอฟ อยู่ที่ค่ายหนังหลายๆเอ้ยอยู่ที่ที่โรงหนังหลายๆระยะหลายๆเจ้าที่เขาจ้างทำคลิปนู่นนั่นนี่ไปสปอนเซอร์นู่นนี่เขาจะพูดทำไมเขาจะทุบหม้อข้าวตัวเองทำไมถามว่าผม discredit ผม discredit ผมได้อะไรอ่ะผมได้เงินเพิ่มขึ้นมาเหรอผมได้ยอดวิวเหรอโหยอดวิวคลิปผมแม่งเยอะมากเลยคนดูเป็นเป็นแสนเลยมั้งสปอนเซอร์เข้ายี่สิบตัวเลยมั้งไม่เคยมีถ้าใครติดตามเพจตีลังกาดูหนังมาเนี่ยผมวอกระจายครับอะไรที่มันไม่ถูกต้องอย่างที่พาร์ทฮอสตาเนี่ยเห็นคุณจะเริ่มเห็นหลายๆเพจเริ่มโพสต์แนะนำหนังแล้วก็แฮชแท็ก Disney Plus Hotstar ดูนี่สนุกแน่คือเขาจ้างงานนะฮะอันนั้นคือจ้างนะไม่ใช่อยู่ดีๆโอ้เพจนั้นกูอยากโพสต์หนังเรื่องนี้ขึ้นมาพอดีอยู่ๆก็แท็ก Disney Plus Hotstar ดูนี่สนุกแน่มันมันมันจ้างครับ เข้าใจไหมมันจ้างพอเขาจ้างงานเขาเป็นแหล่งงานคนเหล่านั้นก็ไม่อยากจะพูดว่ากล่าวอะไรแบรนด์นั้นซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับนี่คืองานนะครับเข้าใจไหมคือบางเขาเป็นงานเขามันไม่ใช่งานอดิเรกแบบผมอะเขาจะไปพูดอย่างนั้นทำไมซึ่งมันเป็นเรื่องเข้าใจได้มันไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจไม่ได้นะเป็นเรื่องเข้าใจได้ผมไม่ได้มีงานตรงนั้นงานผมคือผมทำงานอย่างอื่นผมก็ไม่ต้องแคร์ผมก็เลยกล้าจะพูดเหล่านี้ออกมาได้ แต่ผมก็อยากจะบอกเออถ้าถ้าเรามีโซเชียลมีเดียของตัวเอง เพราะเบอร์ใหญ่ๆเขาไม่ช่วยเราหรอกนะเบอร์ใหญ่เขาไม่ช่วยเราหรอกเขาเขาผูกพันกัน เรามีโซเชียลมีเดียเองก็ลองโพสต์ที่เราโพสต์ได้เฮ้ยตั๋วหนังไม่ควรแพงขนาดนี้ลองด่าไปเผื่อมันจะมีผลกระทบเผื่อที่ มันจะสร้างแรงกระเพื่อมขึ้นมาได้ มันจะสร้างกระแสขึ้นมาได้ใน Facebook ใน Twitter ผมก็รู้ไม่รู้อาจจะทำไม่ได้ใน TikTok อะไรก็ว่ากันไปว่า เฮ้ยคราวหน้ามึงอย่าทำอย่างนี้นะ แบรนด์มึงจะเสียนะ คนจะมองไม่ดีนะ คนจะบอกว่ามึงเหี้ยมึงถือโอกาสนะมึงฉวยโอกาสนะ แบบนี้ผมหวังแค่นี้เองในการทำคลิปพวกนี้ผมหวังแค่มันจะเป็นแรงกระเพื่อมนะว่า ครั้งหน้า Eternal ไม่ต้องมาทำคลิปโรงหนังเพิ่มค่าตั๋ว Eternal หนึ่งร้อยบาท โรงหนังเพิ่มค่าตั๋ว Eternal สี่สิบบาทยี่สิบบาท ผมแค่ไม่อยากทำคลิปแบบนี้อยากให้ไม่ต้องทำอยากให้ได้ไปดูหนังแล้วทุกคนดูในราคาหนังที่เฮ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสามสิบเท่ากันทุกเรื่องตลอดเวลาเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องมีเพิ่ม ผมต้องการแค่นั้นฮะ แล้วผมก็ทำคนเดียวไม่ได้ก็ต้องให้คนดูในการช่วยในการช่วยกันที่ กลด่าออกไปครับเพราะถ้าเราทำได้แค่นั้นนะเราทำได้แค่นั้น ในการที่โน่นนั่นนี่นะครับ ผมเคยพยายามที่จะแบบเฮ้ยถามอินฟลูเอนเซอร์บางคนนะว่าแบบเฮ้ยพี่ค่าตั๋วเพิ่มขึ้นหรือเปล่าพยายามที่จะแบบ บอกเขาว่าเฮ้ยเราเหมือนเหมือนเหมือนเราไปกระซิบอินฟลูเอนเซอร์ว่าเฮ้ยพี่ค่าตั๋วมันเพิ่มนะเว้ยซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์หลายภาพยนตร์เลยนะเราก็ไม่ได้แบบไปอินฟลูเอนเซอร์สาย กินเที่ยวแล้วเราไปบอกค่าตั๋วหนังเยอะแล้วมันก็คงแปลกๆใช่ไหมแล้วก็เฮ้ยพี่ค่าตั๋วหนังเพิ่มขึ้นหรือเปล่า คำตอบอินฟลูเอนเซอร์ท่านนั้นเลยอ๋อไม่รู้อ่ะเพราะว่า ได้บัตรเอ่อ ได้บัตรตั๋วฟรีมาเขาให้บัตรดูฟรีมา เห็นไหมครับ มันก็มีแค่พวกเรามันก็มีกันอยู่แค่นี้แหละคุณผมคนดูธรรมดานี่แหละที่จะสู้ครับเพราะว่า คนอื่นๆมันผูกพันด้วยเม็ดเงินผูกพันด้วยจ้างงานผูกพันด้วย บัตรกำนัลที่ใช้ดูหนัง ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุนนิยมครับ ทุนนิยม สู้กันต่อไป ด่ากันต่อไปครับ ด่ากันต่อไป อ่ะ นะฮะลงแถวบ้านใครเพิ่มมั้งฮะลงแถวบ้านใครถูกเอาลองมาแชร์แชร์กันได้นะครับในช่องแชทหรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะครับของผมก็อย่างที่บอกโดนไป แค่ ถ้าถ้า ถ้ารามอินทราก็หนักหน่อยแต่ว่าอย่างที่บอกผมดู ShangChi ที่ซิกมานะเออ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครับในช่วงตอนท้ายของท้ายของท้ายของท้ายจริงๆ ซี อี โอ Disney นะฮะประกาศเรียบร้อยแล้วนะ ว่า ShangChi จะเข้า Disney Plus ธรรมดานะ ในวันที่ สิบสอง November นะครับ สิบสอง พฤศจิกายน ซึ่ง ถ้า มันเป็นไปตาม Black Widow นะ คือ Black Widow เนี่ยก็เข้าวันเดียวกับ Disney ธรรมดา เพราะฉะนั้นผมคิดว่า Shang-Chi เนี่ยก็น่าจะเข้า Disney Plus Hotstar ประเทศไทยวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนเหมือนกัน ถ้า ถ้าใครรู้สึกว่า เฮ้ย กูไม่ได้รีบว่ะ เฮ้ย กูไม่ได้อยากดูขนาดนั้นว่ะ ก็ รอได้ก็รอนะ รอได้ก็รอ มันก็ไม่ได้นานขนาดนั้น ประมาณหนึ่งเดือน เท่านั้นเองนะจ๊ะ สำหรับ Shang-Chi นะครับ ก็เป็น optional แล้วกัน เป็นทางเลือกสำหรับใครหลายคนที่รู้สึกว่า ไม่อยากโดนเอาเปรียบ ไม่อยากโดนฉวยโอกาส ไม่อยาก ไม่อยากไปดูแล้วรู้สึกว่าเฮียกูโดนเอาเปรียบนี่หว่า มึงเอาเปรียบกูได้ยังไง ก็อยู่บ้านก็ได้ครับ อยู่บ้านแล้วก็รอดูใน Disney Plus Hotstar นะครับ แต่ก็อยากพูดไปนี่อยากด่า Disney Plus Hotstar เดี๋ยวเดี๋ยวแยกกันด่าแล้วกัน ไม่อยากด่าในคลิปเดียว <laughs> อ่ะโอเคนะครับ คอมเมนต์มาได้ คอมเมนต์มาได้ แถวบ้านใครขึ้นไม่ขึ้นยังไง เพราะว่าแต่ละสาขาไม่เหมือนกันนะ บอกทุกคนมาก่อน รอคอมเมนต์มาได้ครับ นั่นแหละ หมดเรื่องเครียดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวคุยในช่องแชทแล้วเดี๋ยวไปแล้ว